สวัสดีครับ ผม Natapol Phetsuk 5310062186 วันนี้เราก็จะมาทำการ Assembly ในส่วนของส่วนประกอบหน้าของจักรยานและส่วนประกอบหลังของจักรยานนะครับ มารวมเป็นตัวจักรยานกันนะครับ เริ่มแรกก็ให้คลิกที่ New นะครับ ให้เลือกเป็นแบบ Assembly นะครับ รูปแบบไฟล์งาน ต่อมาก็ให้เราเปิดในส่วนของช่วงหน้าของจักรยานมาก่อนนะครับ ต่อมาก็ให้เปิดในส่วนช่วงหลังของจักรยานนะครับ ต่อมานะครับก็ให้เราทำการ เมทชิ้นงานนะครับ ส่วนของคอนะครับ เข้าไปในรูด้านในนะครับ สวมชิ้นงานลงไปนะครับ ให้เป็นแบบร่วมศูนย์กันนะครับ ต่อมานะครับก็ใช้คำสั่งเมทเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของผิวสีดำด้านบนนี้นะครับ ส่วนของขอบหน้าชิ้นงานนะครับ กับพื้นผิวด้านล่างนี้นะครับ ยืนยันนะครับ ที่เป็น isometric นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้จักรยานเราแล้วนะครับ วันนี้ผมขอจบการทำจักรยานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ